ธรรมสรนารามนามสถาน ถิ่นชื่นบานของหมู่ชนผู้ค้นหา พระสัทธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธศาสดาได้พักพิง อีกนามหนึ่งเรียกว่าโนนกุดหล่ม ถิ่นอุดมด้วยธรรมชาติยิ่ง ประพฤติธรรมนำทางห่างมลทิน เอาชีวิตน้อมบูชาพุทธาเอ่ย
คณะกรรมการและคณะญาติธรรมวัดป่าโนนกุดหล่ม ขอกราบนิมนต์พระภิกษุ สามเณร ขอกราบเรียนเชิญอุบาสก อุบาสิกา สาธุชนคนดีทุกท่าน ร่วมงานวันนัดพบผู้ใฝ่ธรรม ปริวาสกรรม ที่วัดป่าโนนกุดหล่ม ตำบลโพนขวาว อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ในระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ในงานท่านจะได้ร่วมบำเพ็ญบุญบารมี ด้วยการให้ทาน สมาทานรักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา ปฏิบัติธรรม ฟังธรรม และมีกิจกรรมบุญสำคัญพิเศษดังนี้ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ เวลา 6 นาฬิกา 30 นาที ตั้งขบวนแห่อัญเชิญเสาซุ้มประตูโตรณะ พระมหาสถูปสารจี จากหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ มาที่วัดป่าโนนกุดหล่ม เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ไหว้พระ สมาทานศีล ตั้งแถวใส่บาตร รับประทานอาหาร เวลา 11 นาฬิกา พิธีตั้งเสาซุ้มประตูโตรณะ ที่พระมหาสถูปสารจี ปฏิบัติธรรมวันมาฆบูชาตลอดคืน วันที่ 15 กุมภาพันธ์ เวลา 17 นาฬิกา 30 นาที พิธีอุปสมบทที่โบสถ์ลานโพธิ์พุทธคยา วันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เวลา 13 นาฬิกา พิธียกฉัตรวลีพระมหาสถูปสารจี พิธีถวายสักการะหลวงพ่อสมภพโชติปัญโญ ปฏิบัติธรรมฉลองฉัตรวลีตลอดคืน ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน สร้างกุศลร่วมกัน สร้างสรรค์สังคมไทยให้เจริญรุ่งเรือง ฟูเฟื่องเรื่องศีลธรรม นำสู่สันติภาพโลก ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร 089 582 8999 เฟซบุ๊ก วัดป่าโนนกุดหล่ม จังหวัดศรีสะเกษ ขออนุโมทนาบุญ และขอกราบขอบพระคุณค่ะ